เสียงคำรามกึกก้องของระเบิดที่ดังสนั่นหวั่นไหวข้ามพรมแดนในเวลานี้ ไม่ใช่เพียงเสียงเตือนภัยธรรมดา แต่มันคือสัญญาณมรณะที่บอกให้รู้ว่า ชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้ ไม่ใช่เพียงเส้นสีแดงบางๆ บนแผนที่ภูมิศาสตร์อีกต่อไป แต่มันได้กลายเป็นทุ่งสังหารที่เต็มไปด้วยกลิ่นควันปืน และเสียงระเบิดจากการปะทะเดือด เสียงคำรามของจรวด BM-21 ที่ถูกยิงถล่มข้ามพรมแดนใส่ภูมิมะเขือ และช่องตามาเรีย หรือแม้แต่เสียงปืนใหญ่ที่ดังต่อเนื่องที่ฐานปฏิบัติการตาควาย คือหลักฐานประจักษ์ชัดว่า ความขัดแย้งที่เคยถูกกดทับไว้ใต้พรม บัดนี้ได้ปะทุขึ้นเป็นลูกไฟขนาดมหึมา ที่พร้อมจะเผาผลาญทุกอย่างที่ขวางหน้า นี่ไม่ใช่การซ้อมรบ และไม่ใช่สงครามจิตวิทยาอีกต่อไป แต่คือสถานการณ์จริงที่มีชีวิตของทหารหาญและประชาชนผู้บริสุทธิ์เป็นเดิมพัน สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเสียงกระสุนปืนใหญ่ที่แลกกันคนละหมัด คือความเงียบงันที่น่าอึดอัดหลังเสียงปืนสงบลง ความไม่แน่นอนที่ปกคลุมทั่วพื้นที่ ตั้งแต่เนิน 350 ไปจนถึงแนวปะทะที่กันทรลักษ์บ่งบอกว่าสถานการณ์นี้เปราะบางเกินกว่าที่ใครจะคาดเดา การเคลื่อนกำลังพลอย่างต่อเนื่อง การเสริมอาวุธหนักเข้าสู่พื้นที่ และข่าวกรองที่ยืนยันการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามตลอดแนวชายแดนกำลังบอกเราว่า นี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญ หรือการปะทะกันด้วยอารมณ์ชั่ววูบของทหารระดับปฏิบัติการ แต่เป็นหมากกระดานใหญ่ที่ถูกวางแผนมาอย่างแยบยลและทุกการตัดสินใจในวินาทีนี้ สามารถจุดชนวนสงครามเต็มรูปแบบได้ภายในพริบตาเดียวคำถามที่ดังก้องในหัวใจคนไทยทุกคนในเวลานี้ ไม่ใช่แค่ว่าใครเริ่มยิงก่อน หรือกระสุนนัดแรกมาจากฝั่งไหน แต่คำถามที่แท้จริงคือ ใครกันแน่ที่กำลังยืนบงการอยู่เบื้องหลังฉากทัศน์อันโหดร้ายนี้ เพราะเมื่อพิจารณาอย่างลึกซึ้งแล้ว การที่กัมพูชาเปิดฉากแลกกระสุนกับกองทัพไทยที่มีแสนยานุภาพเหนือกว่า ย่อมไม่ใช่การตัดสินใจที่กระทำโดยลำพัง สายตาของนานาชาติที่เริ่มจับจ้องมายังประเทศไทยในเวลานี้ ไม่ได้มองด้วยความเห็นอกเห็นใจ หรือความตื่นตระหนกชั่วครู่ชั่วยาม แต่มันคือการจับตามองด้วยสายตาของนักล่าผลประโยชน์ เพราะเมื่อดินแดนขวานทองสั่นสะเทือน แรงกระเพื่อมนั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่แม่น้ำโขง แต่มันกำลังลุกลามไปสั่นคลอนเสถียรภาพของทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงคู่ขัดแย้ง แต่กำลังยืนอยู่บนจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุด ซึ่งเป็นหัวใจของเส้นทางการค้าและเศรษฐกิจของภูมิภาค และเมื่อหัวใจเต้นผิดจังหวะ ร่างกายทั้งระบบของอาเซียนก็พร้อมจะล้มคลืนลงได้ทันที นี่คือบททดสอบครั้งประวัติศาสตร์ ที่เดิมพันด้วยเอกราชและความอยู่รอดของชาติ ท่ามกลางเกมอำนาจที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนที่สุดในศตวรรษนี้
ในอดีต บาดแผลทางประวัติศาสตร์ และความไม่ไว้วางใจระหว่างสองชาติ อาจถูกบรรเทาลงได้ด้วยการเจรจาทางการทูต แต่ในวินาทีนี้ สมดุลเดิมที่เคยประคับประคองความสัมพันธ์ไว้ ได้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง เมื่อเสียงปืนใหญ่ดังสนั่นหวั่นไหวที่ปราสาทตะควาย และการปะทะเดือดเพื่อแย่งชิงเนินยุทธศาสตร์สำคัญอย่างเนิน 350 กลายเป็นเครื่องยืนยันว่า กลไกการเจรจาแบบเดิมไม่สามารถหยุดยั้งความบ้าคลั่งของสงครามได้อีกต่อไป ภาพของทหารที่ต้องหนีตาย การบาดเจ็บล้มตายของกำลังพล และประชาชนที่ต้องทิ้งบ้านเรือนหนีภัยสงคราม คือความจริงที่เจ็บปวด ซึ่งตอกย้ำว่าเส้นขีดขั้นพรมแดนในวันนี้ ถูกวาดขึ้นใหม่ด้วยเลือดและเขม่าวดินปืน ไม่ใช่หมึกบนกระดาษแผนที่อีกต่อไป สิ่งที่น่าผิดหวังและชวนให้ตั้งคำถามมากที่สุด คือบทบาทของอาเซียน ที่ดูเหมือนจะไร้น้ำยาในการหยุดยั้งความรุนแรงครั้งนี้ ในทางทฤษฎี องค์กรนี้ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันความขัดแย้ง แต่เมื่อสถานการณ์จริงปะทุขึ้น หลักการฉันทามติและการไม่แทรกแซงกิจการภายใน กลับกลายเป็นโซ่ตรวนที่ทำให้การตอบสนองเชื่องช้าเกินกว่าจะระงับเหตุได้ทันท่วงที ขณะที่กระสุนปืนใหญ่และจรวดหลายร้อยลูกถูกระดมยิงใส่กัน อาเซียนทำได้เพียงแค่ส่งคำแนะนำและแสดงความห่วงใย ซึ่งมันเบาหวิวเกินไปเมื่อเทียบกับน้ำหนักของลูกระเบิดที่ถล่มลงมา นี่คือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดว่า หากภูมิภาคนี้ไม่สามารถจัดการปัญหาในบ้านของตัวเองได้ สุดท้ายแล้วอำนาจจากภายนอกจะเข้ามาแทรกแซงและกำหนดชะตากรรมแทนเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สถานการณ์ที่ลุกลามบานปลาย จากการปะทะประปราย กลายเป็นการระดมยิงอาวุธหนักใส่ชุมชนและฐานที่มั่นทางทหาร อย่างเช่นเหตุการณ์ยิงถล่มภูมะเขือ และช่องตามาเรีย ชี้ให้เห็นว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ต้องการเพียงแค่ยั่วยุ แต่มีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นแอบแฝงอยู่ การที่กองทัพไทยต้องส่งเครื่องบินรบ F-16 และ T-50TH ขึ้นบิน เพื่อกดดันและทำลายคลังอาวุธลึกเข้าไปถึงพระตะบอง เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงระดับความรุนแรงที่พุ่งสูงขึ้น จนเกือบจะถึงจุดแตกหัก ไทยกำลังถูกทดสอบความอดทนถึงขีดสุด และในเกมนี้ ความผิดพลาดเพียงก้าวเดียว อาจหมายถึงการสูญเสียอธิปไตย หรือการถูกลากเข้าสู่สงครามตัวแทนที่ยืดเยื้อและกัดกินทรัพยากรของชาติจนหมดสิ้น
เมื่อช่องว่างของอำนาจเปิดกว้างขึ้นจากการที่กลไกในภูมิภาคไม่สามารถระงับเหตุได้ ชื่อของมหาอำนาจโลกอย่างสหรัฐอเมริกาจึงปรากฏขึ้นในสมการความขัดแย้งนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คำประกาศที่ยืนยันการสนับสนุนไทยที่ถูกส่งตรงมาจากวอชิงตันในเวลานี้ ไม่ใช่เพียงถ้อยคำสวยหรูตามมารยาททางการทูต แต่มันคือสัญญาณที่ถูกคำนวณมาแล้วอย่างแม่นยำในเชิงยุทธศาสตร์สำหรับสหรัฐแล้ว ไทยไม่ได้เป็นเพียงคู่เจรจา แต่คือพันธมิตรนอกนาโต้ที่มีความสำคัญสูงสุดในภูมิภาค และคือหมุดหมายสำคัญที่สหรัฐจะยอมเสียไปไม่ได้ในเกมการแข่งขันอิทธิพลที่กำลังดุเดือด การที่กองทัพอากาศไทยตัดสินใจส่งฝูงบิน F-16 และ T-50TH ขึ้นปฏิบัติการโจมตีทางอากาศแบบสายฟ้าแลบ ถล่มสะพานตัดเส้นทางลำเลียง และทำลายคลังแสงลึกเข้าไปในดินแดนฝ่ายตรงข้าม ไม่ใช่เพียงแค่การตอบโต้ทางทหาร แต่ในมุมมองของผู้สังเกตการณ์ระดับโลก นี่คือการแสดงแสนยานุภาพที่สะท้อนถึงมาตรฐานกองทัพที่ทันสมัย และความพร้อมรบที่เหนือกว่า ซึ่งเป็นผลพวงจากความร่วมมือทางทหาร และการฝึกร่วมกับพันธมิตรตะวันตกมาอย่างยาวนาน สหรัฐมองเห็นสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในขณะนี้ ไม่ใช่แค่การปะทะตามแนวชายแดน แต่เป็นโอกาสและความเสี่ยง ที่ความไม่มั่นคงนี้จะถูกใช้เป็นเครื่องมือให้ขั้วอำนาจอื่นเข้ามาแทรกแซงและขยายอิทธิพลทับซ้อน อย่างไรก็ตาม เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ การสนับสนุนที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งจากสหรัฐ ย่อมมาพร้อมกับเงื่อนไขที่มองไม่เห็น มันมาพร้อมกับแรงกดดันมหาศาลที่บีบให้ไทยต้องเลือกว่าจะยืนอยู่ตรงไหนในแผนที่โลกใหม่ การที่มหาอำนาจตะวันตกขยับตัวเข้ามาใกล้ชิดในช่วงวิกฤตเช่นนี้ อาจทำให้ไทยถูกมองว่าเลือกข้างอย่างชัดเจน ซึ่งนั่นอาจเป็นการชักศึกเข้าบ้านในอีกรูปแบบหนึ่ง โดยที่เราไม่รู้ตัว ท่ามกลางควันปืนที่ยังไม่จางหาย ไทยกำลังตกอยู่ในสถานะที่ยากลำบากที่สุด คือต้องรักษาสมดุลระหว่างการรับความช่วยเหลือเพื่อความมั่นคง กับการรักษาอิสรภาพในการตัดสินใจ ไม่ให้ถูกผูกมัดจนกลายเป็นเพียงเบี้ยล่างในกระดานของใคร ความซับซ้อนของเกมนี้ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เมื่ออีกหนึ่งผู้เล่นสำคัญที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเอเชีย เลือกที่จะเดินเกมในทิศทางที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ความเงียบจากพญามังกรอย่างจีน ไม่ได้แปลว่าพวกเขาเพิกเฉย แต่ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนี้ คือยุทธวิธีที่น่าเกรงขามที่สุด เพราะจีนไม่ได้มองไทยเป็นเพียงพันธมิตรทางทหาร แต่มองลึกลงไปถึงโครงสร้างเศรษฐกิจ และสายสัมพันธ์ที่หยั่งรากลึก และเมื่อมังกรขยับตัว ทุกอย่างบนกระดานนี้อาจพลิกผันไปในทิศทางที่ไม่มีใครคาดคิดได้ทันที
ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเลือกเดินเกมรุกด้วยการประกาศตัวอย่างโจ่งแจ้ง อีกฟากฝั่งของมหาอำนาจอย่างจีน กลับเลือกใช้วิธีที่แตกต่างแต่ทรงพลังไม่แพ้กัน ความเงียบของพญามังกรในเวลานี้ไม่ใช่สัญญาณของการละเลย แต่คือยุทธวิธีการทูตเชิงเงียบที่น่าเกรงขามที่สุด จีนไม่ได้ออกแถลงการณ์ที่แข็งกร้าวหรือกดดันไทยอย่างตรงไปตรงมา แต่พวกเขากำลังจับตาทุกความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดนอย่างไม่กระพริบตา เพราะจีนรู้ดีว่า ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ อาจเปิดช่องให้ขั้วอำนาจอื่นแทรกซึมเข้ามาในหลังบ้านของตนได้ง่ายขึ้น ยิ่งกองทัพไทยรุกคืบยึดพื้นที่สำคัญอย่างเนิน 350 หรือทำลายฐานที่มั่นของกัมพูชาได้มากเท่าไหร่ แรงกดดันภายใต้ความเงียบจากจีน ก็ยิ่งทวีน้ำหนักมากขึ้นเท่านั้น เพราะสำหรับจีนแล้ว เสถียรภาพของไทย คือหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์เส้นทางสายไหมในศตวรรษที่ 21 ท่ามกลางการขยับตัวของสองยักษ์ใหญ่ ยังมีอีกหนึ่งผู้เล่นที่ก้าวเข้ามาอย่างเงียบเชียบ แต่มีเดิมพันสูงลิบลิ่ว นั่นคือญี่ปุ่น ญี่ปุ่นไม่ได้มองสงครามครั้งนี้เป็นเพียงข้อพิพาทเรื่องดินแดน แต่มองว่าเป็นภัยคุกคามทางเศรษฐกิจระดับวิกฤต ประเทศไทยเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของห่วงโซ่อุปทานการผลิต และฐานการลงทุนของญี่ปุ่นในอาเซียน เสียงระเบิดที่ดังก้องที่กันทรลักษ์หรือศรีสะเกษไม่ได้ทำลายแค่ฐานทหาร แต่กำลังสั่นคลอนความเชื่อมั่นของนักลงทุนนับหมื่นราย ญี่ปุ่นจึงเลือกใช้การเจรจาหลังฉาก และการกดดันผ่านกลไกเศรษฐกิจ เพื่อบีบให้สถานการณ์ยุติลงโดยเร็วที่สุด โดยไม่ต้องเสียหน้าฝ่ายใด ภาพที่ปรากฏชัดเจนในเวลานี้คือ ประเทศไทยกำลังตกอยู่ในวงล้อมของความคาดหวังและแรงกดดันจากรอบทิศทาง สหรัฐต้องการความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ จีนต้องการรักษาพื้นที่อิทธิพล และญี่ปุ่นต้องการปกป้องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ชัยชนะในสมรภูมิที่ทหารไทยแลกมาด้วยเลือดเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นการยึดปราสาทตาควาย หรือการทำลายคลังอาวุธ BM-21 กำลังกลายเป็นแต้มต่อสำคัญที่ไทยต้องบริหารจัดการอย่างระมัดระวังที่สุด เพราะหากก้าวพลาดเพียงนิดเดียว จากผู้ชนะในสมรภูมิ อาจกลายเป็นผู้แพ้ในกระดานการเมืองโลก ที่ถูกมหาอำนาจรุมถึงจนไม่เหลือชิ้นดี
แม้จะอยู่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตร แต่อีกหนึ่งสายตาที่จับจ้องสมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชาอย่างไม่กระพริบ คือออสเตรเลีย สำหรับออสเตรเลียแล้ว เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่พื้นที่ไกลตัว แต่คือหน้าด่านสำคัญของความมั่นคงในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก หากไทยซึ่งเป็นแกนกลางของอาเซียนเกิดความสั่นคลอน แรงกระเพื่อมนั้นย่อมส่งผลกระทบโดยตรงต่อเสถียรภาพทางทะเล และเส้นทางการค้าที่ออสเตรเลียให้ความสำคัญสูงสุด ท่าทีของออสเตรเลียจึงไม่ได้มาในรูปแบบของการกดดันอย่างเปิดเผย แต่เป็นการส่งสัญญาณเตือนผ่านช่องทางลับ และการสนับสนุนด้านข่าวกรอง เพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งนี้ลุกลามจนกลายเป็นสงครามระดับภูมิภาคที่ยากจะควบคุม ในขณะที่มหาอำนาจกำลังเดินเกมรุกรับกันอย่างดุเดือด สถานการณ์ในแนวหน้ากลับเผยให้เห็นถึงความเปราะบางภายในของฝ่ายตรงข้ามที่เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ รายงานข่าวกรองและภาพคลิปที่รั่วไหลออกมาสู่สายตาชาวโลก เผยให้เห็นภาพความโกลาหลในกองทัพกัมพูชา ทหารจำนวนมากอยู่ในสภาพขวัญเสีย บางส่วนทิ้งอาวุธ และหนีตายจากการถูกถล่มอย่างหนักหน่วง ด้วยอาวุธที่แม่นยำของไทย ข่าวลือเรื่องความขัดแย้งภายในและการหักหลังกันเองในระดับผู้บัญชาการ เริ่มหนาหูขึ้นจนไม่อาจมองข้าม นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่กองทัพไทยใช้ความได้เปรียบนี้ในการรุกคืบ ไม่ใช่แค่ด้วยกำลังรบ แต่ด้วยสงครามจิตวิทยา และการทำลายระบบการสั่งการของข้าศึกให้เป็นอัมพาต สมรภูมิในวันนี้ไม่ได้ต่อสู้กันด้วยกระสุนเพียงอย่างเดียว แต่ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีสงครามยุคใหม่ การปรากฏตัวของโดรนสอดแนม และการใช้อาวุธทันสมัยอย่าง Atmos 2000 ที่สามารถล็อกพิกัด และทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ จนสัญญาณสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามขาดหายไปทั้งแนว คือเครื่องพิสูจน์ว่ากองทัพไทยมีความพร้อมรบในระดับที่เหนือกว่าคู่ขัดแย้งอย่างเทียบไม่ติด การเชือดไก่ให้ลิงดูด้วยการจัดการกับแก๊งโดรน และทำลายคลังอาวุธสำคัญ จึงไม่ได้เป็นเพียงผลแพ้ชนะทางยุทธวิธี แต่เป็นการส่งสารที่ชัดเจนที่สุดไปยังผู้นำกัมพูชาและบรรดาชาติมหาอำนาจว่า ไทยไม่ใช่ประเทศที่จะยอมให้ใครมาลูบคมได้ง่าย ๆ และพร้อมจะตอบโต้ด้วยมาตรการขั้นเด็ดขาดที่สุดหากจำเป็น เมื่อเสียงระเบิดเริ่มซาลง สิ่งที่หลงเหลืออยู่ไม่ใช่เพียงซากปรักหักพัง แต่คือความจริงอันโหดร้ายที่รอการตัดสิน เส้นตายวันที่ 27 ธันวาคมที่กองทัพไทยประกาศขีดเส้นไว้ ไม่ใช่คำขู่ลอยๆ แต่คือจุดแตกหักที่ฝ่ายตรงข้ามต้องเลือกว่าจะยอมถอยหรือจะถูกบดขยี้จนราบคาบ ท่าทีที่แข็งกร้าวของไทยในการยื่นข้อเสนอ 3 ข้อ เพื่อยุติการสู้รบ สะท้อนให้เห็นว่าเราไม่ได้ต้องการแค่ชัยชนะชั่วคราว แต่ต้องการหลักประกันความจริงใจ และการยุติปัญหาอย่างถาวร การที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามดึงเวลาและขอเจรจา แต่ลับหลังกลับส่งกำลังทหารเข้าประชิดชายแดน เป็นลูกไม้ตื้นๆที่ไทยรู้ทัน และจะไม่ยอมตกหลุมพรางอีกต่อไป ท้ายที่สุดแล้ว บทเรียนจากวิกฤตการณ์ชายแดนครั้งนี้ สอนให้เรารู้ว่า การยืนอยู่ท่ามกลางพายุแห่งความขัดแย้งของมหาอำนาจ ทางรอดเดียวของประเทศไทยคือความเข้มแข็งจากภายใน หากเรามัวแต่รอความช่วยเหลือหรือหวาดกลัวแรงกดดัน เราจะกลายเป็นเพียงหมากตัวเล็กๆ ในเกมของคนอื่น แต่หากไทยกล้ายืนหยัดด้วยขาของตัวเอง ใช้อำนาจต่อรองที่มีอยู่อย่างชาญฉลาด และแปลวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสในการแสดงศักยภาพ ประเทศไทยจะไม่ใช่เพียงผู้รอดชีวิต แต่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้กำหนดทิศทางของภูมิภาคนี้ได้อย่างเต็มภาคภูมิ เสียงปืนอาจเงียบลงในไม่ช้า แต่สงครามการช่วงชิงอิทธิพลจะยังคงดำเนินต่อไป และไทยต้องพร้อมเสมอที่จะรับมือกับทุกความท้าทายในอนาคต ด้วยสติ ปัญญา และความสามัคคีของคนในชาติ เพราะประวัติศาสตร์หน้าต่อไป เราต้องเป็นผู้เขียนมันขึ้นมาเอง
เมื่อฝุ่นควันจากสมรภูมิเริ่มจางหาย และเสียงปืนเงียบลง สิ่งที่ปรากฏชัดเจนเบื้องหน้า ไม่ใช่เพียงร่องรอยความเสียหายทางกายภาพ แต่คือดุลอำนาจใหม่ที่ถูกสถาปนาขึ้นด้วยปากกระบอกปืน และเลือดเนื้อของทหารหาญ วิกฤตการณ์ชายแดนครั้งนี้ไม่ได้จบลงแค่การหยุดยิงหรือการถอนกำลัง แต่มันได้ทิ้งบทเรียนราคาแพง และคำถามสำคัญไว้ให้ประเทศไทยต้องขบคิดว่า ในโลกยุคใหม่ที่ความแข็งแกร่งคือภาษาเดียวที่ผู้รุกรานเข้าใจ เราจะวางตำแหน่งของชาติไว้อย่างไร เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิมอีก การที่กองทัพไทยสามารถใช้ศักยภาพของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่พัฒนาขึ้นเอง อย่างจรวด DTI-1G และ DTI-2 ผสานกับแสนยานุภาพทางอากาศที่เหนือชั้น เข้าจัดการเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและเด็ดขาด เป็นเครื่องพิสูจน์ที่ชัดเจนแล้วว่า การพึ่งพาตนเองด้านความมั่นคงไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นทางรอดเดียว ในวันที่พันธมิตรอาจมาช้ากว่ากระสุนของศัตรู ชัยชนะในครั้งนี้ไม่ได้มีความหมายเพียงแค่การปกป้องอธิปไตยเหนือดินแดนเนิน 350 หรือปราสาทตาควายเท่านั้น แต่เป็นการส่งสัญญาณที่ทรงพลังที่สุดไปยังประชาคมโลกและเพื่อนบ้านในอาเซียนว่า ประเทศไทยไม่ใช่รัฐกันชน ที่ใครจะใช้เป็นสนามลองกำลังได้อีกต่อไป ภาพลักษณ์ของไทยในสายตานานาชาติได้เปลี่ยนไป จากประเทศที่เน้นการประนีประนอม มาเป็นอำนาจระดับกลางที่พร้อมจะตอบโต้ทุกภัยคุกคามด้วยมาตรการที่รุนแรงและฉับไว ซึ่งแม้จะดูแข็งกร้าวในระยะสั้น แต่ในระยะยาว นี่คือหลักประกันความมั่นคง ที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนต่างชาติว่า ทรัพย์สินและฐานการผลิตของพวกเขาจะได้รับการคุ้มครองภายใต้ร่มเงาของกองทัพที่เข้มแข็งและกล้าตัดสินใจ อย่างไรก็ตาม ความท้าทายที่รออยู่เบื้องหน้าหลังจากนี้ คือการบริหารจัดการสันติภาพหลังสงคราม ซึ่งยากยิ่งกว่าการทำสงครามเสียอีก ไทยต้องเดินหน้าฟื้นฟูความสัมพันธ์กับกัมพูชา โดยไม่ทิ้งจุดยืนเรื่องความถูกต้อง การเจรจาบนโต๊ะที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ จะเป็นการต่อสู้ในสมรภูมิการทูตที่ดุเดือดไม่แพ้สนามรบจริง ไทยต้องใช้ความได้เปรียบทางยุทธวิธีที่ได้มา แปรเปลี่ยนเป็นข้อตกลงที่ยั่งยืนและยุติธรรม พร้อมทั้งต้องระมัดระวังไม่ให้มหาอำนาจฉวยโอกาส เข้ามาแทรกแซงกระบวนการสร้างสันติภาพ เพื่อเปลี่ยนพื้นที่ชายแดนให้กลายเป็นฐานที่มั่นของพวกเขาแทน สุดท้ายแล้ว มหากาพย์ความขัดแย้งนี้ ได้ตอกย้ำความจริงข้อหนึ่งที่คนไทยทุกคนต้องตระหนักนั่นคือ ความสามัคคีในชาติคือป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุด ในยามที่ศึกนอกประชิดชายแดน หากคนในชาติยังแตกแยกและโจมตีกันเอง เราก็พ่ายแพ้ไปแล้วครึ่งตัว เหตุการณ์นี้จึงเป็นโอกาสสำคัญที่ไทยจะหันกลับมาทบทวนและรวมพลังกัน สร้างชาติให้เข้มแข็งจากภายใน เพราะตราบใดที่เรายังมีบ้านที่มั่นคง ก็ไม่มีพายุลูกไหน หรือศัตรูหน้าไหน จะสามารถพังทลายจิตวิญญาณความเป็นไทยลงได้นี่คือ รุ่งอรุณใหม่ของสยามประเทศ ที่ตื่นรู้และพร้อมเผชิญหน้ากับโลกใบนี้ด้วยความภาคภูมิใจ และทรนงในศักดิ์ศรีของตนเองอย่างแท้จริง